ตำนานรักสองภพ กลินนักโบราณคดีสาวผู้หลงใหลในวัตถุโบราณ ได้รับมอบหมายให้สำรวจวัดร้างกลางป่าใหญ่ ระหว่างขุดค้น เธอพบกำไลเงินเก่าแก่ที่มีลวดลายซับซ้อน เมื่อสวมมันเข้าไป เธอรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งดึงดูด ก่อนหมดสติไป เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งในอาณาจักรโบราณที่ไม่คุ้นเคย และพบว่าตนเองอยู่ในร่างของเจ้าหญิงสารพี หญิงงามผู้กำลังถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษกษัตริย์ กลิ่นต้องเผชิญหน้ากับเจ้าชายวเรศ องค์รัชทายาทผู้สง่างามแต่เย็นชา เจ้าชายพยายามสืบหาความจริง เกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบปลงพระชน แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งพบว่ามีผู้ไม่หวังดีในวังที่ต้องการช่วงชิงอำนาจระหว่างนั้นกลิ่นต้องหาวิธีหาทางกลับไปยังโลกปัจจุบัน แต่กำไลที่เธอสวมอยู่กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้กลิ่นจะพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่ทุกคนในวังยังคงมองว่าเธอเป็นตัวการสำคัญ ที่อยู่เบื้องหลังการวางยาพิษ ยกเว้นเจ้าชายวเรศที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในตัวของเธอ กลินมีความรู้ในเรื่องที่คนในยุคนั้นไม่ควรรู้ ซึ่งยิ่งทำให้เจ้าชายสงสัยและคอยจับตามอง ในขณะเดียวกันกลินเริ่มค้นพบว่า กำไลที่เธอสวมอยู่เป็นกุญแจสำคัญ ที่เชื่อมโยงสองโลกเข้าด้วยกัน กำไลนี้มีพลังพิเศษที่เกี่ยวข้องกับคำสาป ที่สาปให้เจ้าหญิงสารพีต้องมีชะตากรรมอันเลวร้าย เธอต้องร่วมมือกับเจ้าชายวเรศ เพื่อค้นหาความจริงและระหว่างร่วมงานกัน ความรู้สึกระหว่างทั้งคู่ก็เริ่มพัฒนา กลิ่นและเจ้าชายวเรศค้นพบว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคำสาปคือหมอผีชลาธร ผู้ซึ่งใช้ไสยศาสตร์ในการควบคุมชะตากรรมของผู้คนในอาณาจักร หมอผีต้องการใช้กำไลเพื่อปลุกพลังของเทพเจ้าผู้ชั่วร้าย เจ้าชายวเรศต้องนำทัพต่อสู้กับอำนาจมืด ขณะที่กลินพยายามค้นหาวิธีปลดปล่อยคำสาปจากกำไล เมื่อการต่อสู้มาถึงจุดสิ้นสุด กลินพบว่าการทำลายกำไลคือหนทางเดียวที่จะหยุดคำสาป แต่การทำลายมันหมายความว่า เธอจะไม่สามารถกลับไปยังโลกของเธอได้อีก เธอต้องเลือกระหว่างอยู่ในยุคอดีตเพื่อช่วยอาณาจักร หรือกลับไปยังปัจจุบันและลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้น กลินตัดสินใจทำลายกำไลและช่วยปลดปล่อยอาณาจักรจากคำสาป เจ้าชายวเรศสารภาพรักกับเธอ แต่ทั้งคู่รู้ว่าพวกเขาไม่มีอนาคตร่วมกัน ขณะที่กำไลแตกสลาย กลินกลับมายังโลกปัจจุบัน พร้อมกับความทรงจำเลือนลางเกี่ยวกับเจ้าชายวเรศ เมื่อเธอเดินออกจากพิพิธภัณฑ์ เธอพบชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกับเจ้าชายวเรศ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่มาทำงานวิจัยเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณ ทั้งคู่สบตากันและรู้สึกเหมือนเคยพบกันที่ไหนมาก่อน เรื่องราวของสองภพอาจไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้หากโชคชะตายังต้องการให้พวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง